بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า โอ้บรรดาผู้ซึ่งศรัทธาแล้วทั้งหลาย การถือศีลอดนั้นเป็นสิ่งที่วาญิบเป็นสิ่งที่จำเป็นบนทุกท่านทั้งหลาย เช่นที่ถูกประทานลงมา เช่นที่ถูกวาญิบ กับบุคคลก่อนๆพวกท่าน โดยมีเป้าหมายหลักคือละอัลละกุมตัตตะกูล เพื่อให้พวกท่านนั้นเกิดความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ ทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้าม อัลลอฮ์นั้นทรงใช้ให้กับพวกเราทั้งหลายนั้นกับทำการละหมาดและการอ่านกุรอานในภาคในกับเดือนนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอาน อัลกุรอานนั้นถูกประทานลงมาในเดือนนี้ นะครับ ดังนั้นพวกเรานั้นชาวบอนัมบันตาลขอเชิญชวนทุกท่านทั้งหลาย ในเดือนนี้ให้อ่านอัลกุรอานให้มากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ขอส่งความปรารถนาดีนะครับไปยัง พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ทุกท่านนะครับสำหรับในเดือนรอมฎอนอัลมุบารอกนี้นะครับเป็นเดือนที่อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมานะครับในเดือนนี้ ซึ่งพวกเรานะครับชาวปอเนาะบ้านตาลนะครับขอเชิญชวนนะครับผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับได้ร่วมกันนะครับในเดือนนี้ได้ร่วมกันทำอิบาดะห์นะครับร่วมได้ร่วมกันตักตวงความดีนะครับซึ่งเป็นเดือนที่ มี ได้เพิ่มทวีคูณนะครับในเรื่องของผลบุญอันมากมายนะครับในเรื่องของการทำอามานอิบาดะห์นะครับแล้วก็เดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่อัลกุรอานนะครับได้ถูกประทานลงมานะครับ ชาวปอเนาะบ้านตาลทุกคนนะครับขอเชิญชวนนะครับให้ทุกท่านได้ตระหนักในเรื่องของการทำอิบาดะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานนะครับ ซึ่ง อัลกุรอานนะครับนับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่งนะครับในการดำเนินชีวิตของมุสลิมทุกคนนะครับ ดังนั้นนะครับขอเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับได้ร่วมกันได้ร่วมกันทำอิบาดะห์นะครับและก็ส่วนในส่วนในเรื่องของอิบาดะห์อื่นๆนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการทำละหมาดตะเราะเวียห์การทำอิบาดะห์ในค่ำคืนนะครับการทำซอดะกอฮ์การเอติกาฟในมัสยิดนะครับการ กล่าวตัสบีฮ์การกล่าวศอลาวาตนบีการ ทำในสิ่งต่างๆนะครับที่เป็นผลบุญนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับให้ทุกท่านนะครับได้ร่วมกันตระหนักนะครับในเดือนรอมฎอนนี้นะครับแล้วก็พวกเราพวกเราทุกคนนะครับชาวปอเนาะบ้านตานะครับก็ขอส่งความปรารถนาดีนะครับไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับทุกท่านนะครับให้ มีสุขภาพนะครับพลามัยพลาอนามัยที่แข็งแรงนะครับในในการที่จะทำอิบาดะห์นะครับต่อพระผู้เป็นเจ้านะครับพวกเราทุกคนนะครับก็ขอส่งความปรารถนาดีนะครับไปยังทุกท่านแล้วก็พี่น้องมุสลิมทั่วโลกด้วยครับ วัสสลามุอะลัย
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
กุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์